สวัสดีค่ะ ชื่อวัสุนันท์ชุ่มเชื้อนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าก้อยก็ได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยให้ฟังในเรื่องของ hobby นะคะ hobby เนี่ยก็คือจะเป็นอะไรที่เราทำนอกเหนือจากงานประจำเคยมีคำกล่าวเอาไว้นะคะว่าการที่จะเป็นซูเปอร์แมนเนี่ยมันไม่ง่าย แต่ว่าการที่จะเป็น saint เนี่ยมันยากยิ่งกว่าทำไมถึง quote คำนี้ขึ้นมา ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะใช้ชีวิต ในความจำเป็นในการประกอบอาชีพ กับการใช้ชีวิตในสิ่งที่เราอยากจะเป็นเนี่ยบางทีมันอาจจะไปด้วยกันไม่ได้ ดังนั้นแล้วเนี่ย อาชีพก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องถูกจ้างขึ้นมา life นะคะหายเพื่อให้การดำรงชีวิต แต่ว่าเงินค่าจ้างในการดำรงชีวิตเนี่ยเราสามารถที่จะมา สร้างความฝันแล้วก็ความปรารถนาของเราได้ ก็คือทำให้เรามีชีวิตชีวา มันก็คือ hobby ดังนั้นแล้ว hobby เนี่ยสุดท้ายแล้วมันอาจจะกลายมาเป็น habit หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา ทีนี้อย่างที่กล่าวไปข้างต้นก็คือว่าคนเราเนี่ยมีความฝันหลากหลาย ความฝันอย่างหนึ่งของก็คือว่าการที่จะมีโอกาสได้เป็นมิชชันนารีหรือว่าเป็นนักบุญ แต่ว่าการที่จะเป็นสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบหลายอย่าง เซนต์เทเรซาแห่งลาซิอองก็เคยบอกเอาไว้ว่า เราอาจจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้โดยการเริ่มจากสิ่งทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็เริ่มจาก สะสม hobby ก็คือสะสมงานอดิเรกมาตั้งแต่เด็กๆ เนื่องจากว่าสิ่งที่ก้อยชอบทำตอนตั้งแต่เด็กๆ เริ่มต้นก็คือการอ่านหนังสือ การอ่านหนังสือเล่มแรกเนี่ยเป็นหนังสือที่เรียกว่าชื่อว่าเจ้าชายน้อย เจ้าชายน้อยเนี่ยเป็นหนังสือที่จุดประกายทำให้ก้อยเนี่ยอยากออกเดินทาง เมื่ออยากออกเดินทางปุ๊บเนี่ยก็ทำให้เราจะต้องมีการถ่ายรูปสะสมสแตมป์อันนี้ก็เป็น hobby ที่ตามๆมา หลังจากเดินทางแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับนักเขียนคนหนึ่งที่ชื่อว่าเพลงดาบแม่น้ำร้อยสาย ก็จุดประกายในการวาดภาพสีน้ำทำให้ก้อยเกิด hobby ในการวาดภาพสีน้ำขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง แล้วก็สิ่งที่หัดตั้งแต่ตอนเด็กๆ อันนี้ไม่รู้ว่าจะเรียก hobby หรือเปล่าอ่ะน่าจะเป็นกิจกรรมเสริมที่เสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายก็คือกิจกรรมการขี่ม้า การยิงธนู และนอกจากนั้นแล้วก็คือในเรื่องของการเล่นดนตรีได้แก่พวกเปียโนแซกโซโฟนแล้วก็กีตาร์สิ่งเหล่านี้ก็ประกอบขึ้นมาเป็น hobby แล้วก็ล่าสุดงานอดิเรกล่าสุดที่ก็เผอิญที่จะต้องทำจริงๆมันไม่ได้เป็นความอยากแต่เนี้ยมันเป็นความจำเป็นก็คือในเรื่องของการเป็นนักบินนะคะ ทีนี้สิ่งต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะหลอมรวมเราออกไปได้จากในรูปเนี่ยก็จะเห็นว่าจากการเดินทางเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะได้อ่านหนังสือเดินทางไปเล่นเปียโนขี่ม้า สิ่งเหล่านี้มันเข้ามา เป็นส่วนหนึ่งของการประกอบอาชีพด้วย เพราะว่าจากการที่ก้อยเรียนมาเนี่ยทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วพอมาทำงานที่สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวเนี่ยการสิ่งที่จบมาเนี่ยมันไม่ค่อยสอดคล้องกับสิ่งที่จบมากับงานของสถาบัน ดังนั้นแล้วเนี่ยตลอด 10 ปีที่ทำงานที่นี่มาเนี่ย บอกได้เลยนะคะว่าเอางานอดิเรกเนี่ยมาใช้เป็นงานขับเคลื่อนเป็น ชีวิตส่วนหนึ่งเลยก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่เรียนมาเนี่ยก็เรียนมาในเรื่องของคล้ายๆที่เป็นระดับโมเลกุลที่เล็กมากๆ ระดับ-15 ซึ่งมันไม่มีกล้องจุลทรรศน์หรือว่ามีห้องแลบที่สามารถทำงานวิจัยอย่างนั้นได้นะคะ จากการที่เอาดนตรีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานก็ทำให้เกิด connection นะคะ ในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าก็จะมี connection กับดุริยางคศิลป์ทำ Music Research ทำงานวิจัยทางด้าน Research แล้วก็ไปจอยกับคณะกายภาพบำบัดรวมทั้งคณะสัตวแพทย์ทำในเรื่องของอาชาบำบัด อันนี้ก็จะเป็นการสร้าง connection และนอกจากนั้นแล้วเนี่ย hobby ที่ก้อยทำเนี่ยยังสามารถที่จะสร้างฝันของคนให้เป็นจริง อย่างภาพแรกเนี่ยก็จะเป็นภาพที่สามารถที่จะพาแม่เนี่ยไปตามรอยในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็2ภาพถัดมาเนี่ยเป็นนักศึกษา ซึ่งนักศึกษาตรงเนี้ยอยากมีความใฝ่ฝันที่อยากจะไปสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยอยากที่จะไปอังกฤษ ก็เลยท้าทายว่าถ้าเราเรียนจบได้ภายใน 2 ปีเนี่ยเราจะไปนำเสนอผลงานวิชาการกันที่นั่นแล้วเราก็จะไปเที่ยว นักศึกษาทั้ง2กลุ่มนี้สามารถทำได้นะคะ เขาสามารถจบปริญญาโทได้ภายใน 2 ปี ส่วนด้านล่างนั้นก็เป็นความฝันที่ก็อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานประชุมวิชาการทางด้านดนตรี อันนี้ก็คือได้รับเลือกไปร่วมจัดงานประชุมวิชาการเกี่ยวกับดนตรีที่ Harvard Medical School นะคะ แล้วก็ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่วันหนึ่งเนี่ยแม้ว่าเราจะอยู่ในสถาบันที่อาจจะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยแต่เราก็ยังหัวใจก็ยังเรียกร้องให้เราต้องการที่จะทำแลบก็ไปจอยกับทาง MIT Media Lab นะคะ เพราะนั้นแล้วเนี่ย hobby ก็คือเป็นสิ่งที่เราสามารถจะfollow หรือว่าตามกระแสเรียกของเราได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยจากการที่ก้อยชอบอ่านหนังสือ แล้วก็การเดินทางก็ทำให้ได้ภาษาต่างๆ ก็มีโอกาสที่นำความรู้หรือว่า hobby ไปสอนเด็ก international นะคะนี่ก็เป็นเด็กม้งเด็กกะเหรี่ยงอยู่ทางเหนือของเรารวมถึงเด็ก international ที่คองโคเดียด้วย ก็สามารถที่จะนำไปสู่นานาชาติ แล้วก็นำความรู้ทางด้านดนตรีเป็น music lesson เอามาใช้สอนเด็กๆในศูนย์เด็กของเราเมื่อสัก 5 ปีก่อนนะคะ นอกจากนั้นแล้วอย่างที่ก้อยเล่าให้ฟังก็คือว่าก้อยชอบการวาดรูป อันนี้ก็คือเป็นการวาดภาพสีน้ำซึ่งเอามาใช้ในการสร้างเอกสารประกอบคำสอน และตอนนี้ก็กำลังทำ Procreate เพื่อที่จะสร้างในเรื่องของการ สอนคำสอนในเรื่องของพระคัมภีร์ เพื่อว่าอย่างที่บอกว่าก้อยมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นมิชชันนารีหรือว่านักบุญนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีอีกฝันหนึ่งก็จะเห็นว่าวาดภาพขี่ม้าเนี่ยเห็นแล้วว่าได้ใช้อะไรมันอีกฝันนึงก็คือว่าก็อยากที่จะไปในดินแดนที่ห่างไกลหรือว่าดินแดนที่ผู้คนถูกข่มเหงอย่างเช่นอัฟกันตาลิบันอย่างที่พวกเรารู้หรือว่าแอฟริกา ก็คือไปงานทางด้าน medical missionary คืออยากจะเป็น sister ที่ไปทำงานรักษาเอา suture kit แล้วก็ liturgy kit เข้าไปเพื่อช่วย แต่ว่าการที่จะไปเป็นหมอการที่จะไป missionary ที่อเมริกาเนี่ย โรงพยาบาลที่ก้อยเลือกไว้เนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ก้อยเลือกจากว่ามีจีราฟแล้วก็มี นกตัวเนี้ยนก Ostrich จำชื่อไทยไม่ได้ คือมันน่ารักมาก มันจำเป็นที่มันไม่มีรถคือต้องหัดขับเครื่องบิน hobby อันนึงก็ต้องหัดขับเครื่องบิน ซึ่ง hobby อันนี้เปลี่ยนความคิดไปเยอะเลยก็คือว่าเนื่องจากมันมีราคาค่อนข้างสูงต้องประหยัดมากนะคะ ก็คือทำให้ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปในชีวิตได้เยอะแล้วก็ผ่อนบ้านหมดได้เร็วขึ้นเพราะเราต้องเก็บเงินมาเรียนบิน ดังนั้นแล้วเนี่ย hobby ความจริงแล้วก็ความปรารถนาเนี่ยมันจึงผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในการที่จะเป็นชีวิต จากที่กล่าวไปข้างต้นก็คือว่าเส้นทางของการที่จะทำงานเพื่อเลี้ยงชีพแล้วก็เส้นทางในการที่จะเป็นมิชชันนารีหรือนักบุญนะมันดูเหมือนจะเป็นเส้นทางที่แยกจากกัน แต่พอก้อยมาดูแล้วเนี่ยก็พบว่าก็ได้ดำเนินชีวิตขึ้นมาตามแบบของซิสเตอร์ที่เป็นต้นแบบเป็น inspiration ของก้อย สุดท้ายมันก็ใกล้ชีวิตของนักบุญมากยิ่งขึ้นก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ย hobby อีกอันหนึ่งตอนนี้ก็คือว่าเราได้ทำอะไรมาเยอะแยะเลยก็เลยสร้างเว็บที่เรียกว่า School of Joy ถ้าหากว่าใครสนใจเกี่ยวข้องกับอวกาศก็เข้าไปดูได้ หรือใครสนใจเรื่องนักบุญก็เข้าไปดูได้ หรือใครสนใจในการที่จะไปท่องเที่ยว museum ก็สามารถเข้าไปดูได้ เพราะฉะนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า hobby ของก้อยเนี่ยสรุปแล้วก็คือ H humble คือนบนอบ O obedience คือการเชื่อฟัง bless การเป็นพระพร believe ความเชื่อ แล้วก็ say yes กับการกระแสเรียกของหัวใจ แล้วก็หวังว่าถ้าหากวันหนึ่งก้อยตายไปแล้วได้เป็นนักบุญ ก็หวังว่าอาจจะได้เป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์ของงานอดิเรกขอบคุณมากค่ะ